ก็หนา มาปิด แล้วได้เตา แต่เต้าหนามาปลื้อแล้วไม้หนาปลื้ออย่างโยในตู้เย็นมึงไม่ออกตีอ๋อจริง แปลจริงเมื่อเราป่าบ้า พี่หนุ่ยเก่งมากเหลืออีกข้อเดียวแล้วพี่หนุ่ย ร้อยแล้วทีนี้กูตายอยากติดจุด กูตายก้องที่วัดพระติดเต้ยไม่เคยมี อะไรเอ้ย ใจมุงลังกา เดี๋ยว อะไรเอ้ย ไอ้แต่ที่ จางใจหลำข้อแล้วโปกหลากไม้ ใจมุงลังคา เดี๋ยวมากี่ใจ อะไรจัง ยอม กิดมั่งได้เองหยัดผอม กูใต้ไม่ตนุปากันเปลยอมแล้ว จางใจพกข้อแล้วหลากไม้ ใจมุงลังกามากี่ใจ ยอม อะไรพี่หนุ่ย โซ เบือง แล้วกองใจ โอ้ยแม่มคนแห้งกันยังเลย ผมก็นึกว่าแห้งเดียวกัน ผมไม่ว่าที่ว่าโยนอันเดียวกันนะ ผมโจ้งาม พี่หนุ่ยชนะมารับรางวัลเลยร้อยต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 ้อย เฮ้ ในที่จุดสร้อยคอทองคำก็เป็นของนายหนูนุ้ย ครับ โอ้ขอโทษพี่หนุ่ย เพื่อกับ สร้อยคอทองคำผมให้เด็กยากจนไปแล้ว ที่หมู่บ้านชนบทผมลืมไป พี่หนุ่ยเอาได้เนี่ยแขวนแทนก่อนก็แล้วกัน ถึงราชวังแล้วผมจะเปลี่ยนจากได้นี้เป็นทองคำ นายปากตุงปูนนี่ ครับ ครับขอบคุณครับใจ ถ้าไม่ใจกว่าใจกูจอกให้เลย ในเรื่องเดนเส้นเต่าน้อย เต่าก้องแม่มกันเนี่ย <laughs> ต่อไป เอาอย่างอื่นบ้างพี่เท่ง ตอนนี้ว่าเล่านิทานกัน เล่าไว้จนผู้ฟังยกขึ้นเหลนจากวง ก็ยกขึ้นแสดงว่าคนนั้นแปร ผมก็ไม่ยกขึ้น กูก็หนังไอ้หวานเฮียนกับผม เล่าเลยพี่เท่งเอาเรื่องที่ตื่นเต้นใช่ไหมครับ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าเสือลูกอ่อน ตุกตุกเจ้า เสือจะพาลูกออกไปหากินทุกวัน ออกไปกัดกินมนุษย์เป็นอาหารมันจีกพุงทรายออกมา ไม่กลัว โอ้ก็ไม่เคยกล้าจะกี้ เช้าวันนี้ เชื่อมันออกจากถ้ำแล้วมันส่งเสียงดังคำราม ดังฮ่า นี่ก่อนกับผมได้ <laughs> หนีไปแล้วสองครับ คุณไม่กลัวหรือไงที่ไม่หนีกลัวครับ แล้วทำไมไม่หนีไอ้เยี่ยวหมดก่อนครับ ไปสิ ไปแน่ พี่คราวไม่ต้องกลัวหรอก ต้องกล่าวสงสารพี่คราว พี่คราวจ๋า ต้องกล่าวลาก่อนนะจ๊ะ ชาตินี้ น้องสงสารว่าพี่คราว จะโดนพ่อจอมฆ่า
พ่อจอมไหน
หนูว่าอย่างเขียวอยู่ลูก ลาก่อนนะจ๊ะ ชาติหน้าค่อยพบกันใหม่
ในที่สุด นายเท่งก็คือผู้ชนะ ในการเล่านิทาน รางวัลสร้อยคอทองคำจะต้องเป็นของนายเท่งทันที <laughs> แต่ผมกองตึกไรวะ <laughs> หันมานี่ ค่อย หันมา <laughs> ชื่ออะไรมึงตงเถงกับ ยืน นั่ง ยืน ยืน ยืนพ่อมึงเหรอแล้วมึงจ้างจิ๊กแจ๊กไงยัดแม่ มึงด่าแม่กูใช่ไหม ไม่ครับ เมื่อกี้ มึงรู้หรือเปล่าว่าใครด่าแม่กูคนนั้นตาย ไม่กับไอ้คำว่ายัดแหนมเลยก็เดียวใจคือคำอวยพร อ๋อเมื่อกี้มึงอวยพรให้กับกูกับอันกอบใจนะยัดแม่ช่วย หันมานี่ ชื่ออะไรเถงครับ คนที่วิ่งไปเมื่อกี้ใคร ขวาใจเด็ดจัก ไอ้คนหน้าเหมือนวัวมันชื่ออะไร เจ้าคุณเอ้ยไงเจ๋งจำเจอกูได้